ผมว่าคนเราต้องมีทั้งความเก่งก่อนนะครับศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาครับว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่แบบเปลี่ยนแปลงค่อนข้างไวมีสิ่งใหม่ๆทุกวันถ้าเราไม่เรียนรู้ผมว่าเราก็จะค่อยๆตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมคือสิ่งใหม่คือห้ามหยุดเรียนรู้แล้วก็มีความพร้อมก่อนแล้วพอมีจังหวะที่ดีปุ๊บเราสามารถคว้าจังหวะได้โอกาสได้เราก็จะ
อือหือ หือ
success ครับผม ผมกฤษณุงานประเสริฐพงศ์นะครับผมเป็นผู้บริหารของบริษัท Sound Republic นะครับเป็นผู้นำเข้าจัดจำหน่ายสินค้าเครื่องเสียง Consumer Audio และ Pro Audio มากว่า 30 ปีในประเทศไทยนะครับทางบริษัท Sound Republic นะครับก็จะคัดเลือกสินค้าที่มีมาตรฐานสากลนะครับมีหลายช่วงหลายราคาไม่ว่าจะงบระดับหมื่นระดับหลายหมื่นระดับแสนหรือระดับล้านทางเราก็มีครบทุก range ให้ลูกค้าได้เลือกตามความพอใจของลูกค้าครับแม่ผมชอบบอกนะครับว่าบ้านเราอ่ะไม่ค่อยเก่งแต่ว่าบ้านเรามีบุญวาสนาถึงพาให้เรามาถึงจุดนี้ได้ซึ่งผมว่ามันก็จริงอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องโชคครับผม
วันนี้ยินดีต้อนรับคุณนุสู่รายการ Time Machine นะครับขอพาคุณนุขึ้น Time Machine ย้อนเวลาไปนิดนึงครับ
ได้ครับ
ธุรกิจนี้เป็น Gen 2 ที่คุณนุมาดูแลต่อวันแรกที่เรารู้ว่าเราอยากมาดูแลธุรกิจต่อจากครอบครัวเนี่ยครับช่วงนั้นคือวันไหนยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ผมได้อยู่คลุกคลีกับวงการนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็เป็นคนชอบฟังเพลงชอบดูหนังด้วยแล้วก็ชอบเล่นดนตรีด้วยเหมือนกันครับทำให้ซึมซาบสิ่งเหล่านี้ทุกวันทุกวันทุกวันก็เลยคิดว่าชอบในการทำธุรกิจอย่างนี้ครับผมแล้วก็เป็นการมอบเสียงเพลงให้ลูกค้าด้วยครับ
ช่วงแรกที่เราได้รับโอกาสมาเป็นผู้บริหารในฐานะ Gen 2 ครับช่วงนั้นมีอะไรที่ยากลำบากที่สุดครับ
ครับ ก็คงเป็นเรื่องการพิสูจน์ตัวเองครับผมเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานมา 25 ปีแล้วนะครับเขาก็มีประสบการณ์ทั้งเครือข่ายทั้งลูกค้าทั้งร้านค้าทั้งสินค้าครับผมแล้วผมก็เป็นเด็กใหม่ที่จะเพิ่งเริ่มมาทำงานนะครับในสายตาเขาเป็นเด็กๆอยู่ก็อาจจะมีความไม่ไว้ใจในการทำงานนะครับผม
ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับคุณนุบริหารงานมากี่ปีแล้วครับผม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเข้าวงการจริงก็ประมาณ 25 ปีแล้วครับผมก็ตั้งแต่ 20 กว่าๆครับผม
ครับผม ตั้งแต่เราเข้ามาจนถึงวันนี้ครับบริษัทเปลี่ยนไปในแง่ไหนบ้างครับ
พูดตรงๆคือแรกๆเป็นบริษัทห้องแถวก่อนอย่างเล็กๆมี2คูหาครับแล้วก็ค่อยๆขยายขึ้นขยายขึ้นนะครับตามเวลาตามการเติบโตของบริษัทครับ
อืม แล้วตัวคุณนุเองครับมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างครับ
น่าจะเป็นพวกประสบการณ์ครับแล้วก็ความรู้ที่สะสมมากขึ้นมากขึ้นนะครับผม
สิ่งที่คุณนุภูมิใจที่สุดในการที่ได้บริหารบริษัทเนี่ยครับคือเรื่องไหนบ้างครับ
ก็คิดว่าทำให้บริษัทเติบโตขึ้นนะครับจากที่เป็นบริษัทเล็กๆมีพนักงานอยู่ไม่กี่สิบคนตอนนี้ก็ขยายเพิ่มขึ้นเติบโตขึ้นมาเป็นประมาณ 40-50 คนนะครับผมแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ดีใจก็คือทำให้พนักงานทุกคนมีความมั่นคง
วิธีการบริหารบริษัทล่ะครับเรามีวิธีหรือเรามีเครื่องมือยังไงครับที่เราใช้ในการบริหารบริษัทเนี่ยครับ
ส่วนมากผมก็จะให้ทุกคนเป็นอิสระมากกว่าคือสามารถเสนอไอเดียได้ผมจะไม่แบบสั่งงานว่า yes no okay แต่ว่าก็มี limit เฉยๆครับแต่ว่าส่วนมากผมก็จะให้อิสระเสรีในการคิดในการพูดให้ทุกคนได้ลองผิดลองถูก
ในฐานะที่คุณนุบริหารงานมานานครับ
ครับ
คิดว่าบทเรียนสำคัญที่สุดที่เรา บริหารมาทั้งหมดเนี่ยคุณนุอยากบอกเรื่องไหนบ้างครับ
น่าจะเป็นเรื่องการเรียนรู้ใหม่ๆทุกวันทุกวันนะครับเพราะว่าสมัยนี้คือสิ่งใหม่ๆมาทุกวันถ้าเราไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆผมว่านั่นแหละเราจะค่อยๆถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
จุดเด่นที่ทำให้ Sound Republic อะครับต่างจากบริษัทนำเข้าเครื่องเสียงทั่วไปคือเรื่องไหนครับ
ที่ผมฟังมาครับก็อาจเป็นเรื่องการบริการนะครับผมเพราะว่าทางทีมบริการค่อนข้างได้รับคำชมจากลูกค้า dealer ค่อนข้างดีครับเรื่องการบริการให้ลูกค้าครับเรื่องความไวเรื่องการตอบสนองให้ลูกค้าครับมีอยู่เคสหนึ่งนะครับลูกค้ามีลำโพงชุดหนึ่งแล้วว่าต้องใช้ในงานวันเสาร์นี้ซึ่งบริษัทปิดไปแล้วแต่เขาก็โทรมาหาผมบอกว่าพี่ครับช่วยหาอะไรหน่อยได้ไหมครับผมก็ไปเปิดโกดังให้แล้วก็หยิบสินค้ามาให้ลูกค้าลูกค้าก็ขอบคุณมากครับซึ่งมันอาจจะไม่ยากสำหรับผมแต่ว่ากับลูกค้าน่าจะเป็นแบบสิ่งที่สำคัญของเขาครับซึ่งทำให้เขาผ่านงานไปได้ครับผมก็คิดง่ายๆว่าถ้าเขาเป็นเราเราเป็นเขาคิดยังไงครับถ้าเขาเดือดร้อนผมก็พยายามช่วยเหลือครับทำให้เขาผ่านวันไปได้ผมก็ดีใจแล้วครับ
ในตอนนี้ Sound Republic เนี่ยครับมี product ตัวไหนที่อยากนำเสนอบ้างครับ
ตอนนี้จะมีสินค้าแบรนด์หนึ่งที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของทางบริษัทนะครับซึ่งยอดขายที่เดือนที่ผ่านมานะครับผมก็ชี้ตามาดู3ครั้งเอ๊ะตัวเลขมันมากกว่าแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่มี100 SKU ได้ซึ่งแบรนด์นี้คือแบรนด์ WiiM ครับแบรนด์ WiiM นี่เป็นแบรนด์ที่จะเรียกว่ามาอย่างวงการนะครับเนื่องจากเป็นแบรนด์ที่มีราคาเข้าถึงได้ง่ายนะครับแต่สเปคนี่ถือว่าค่อนข้างครบครันนะครับทั้ง
ครับ
AI เอ่ยทั้งอัปเดตตลอดเวลาเอ่ยครับแล้วทั้งคุณภาพเสียงหรือแม้กระทั่งชิปที่ใช้ครับ
ครับมันจะมี product อะไรบ้างครับของแบรนด์นี้ครับ
เริ่มแรกครับผมมีตัวสตรีมเมอร์ครับรุ่น WiiM Ultra ครับตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนลำโพงเก่าๆให้เป็นลำโพงใหม่ได้โดยการสตรีมมิ่งเพลงไปว่าจะเป็นพวก YouTube Spotify Tidal ครับสามารถต่อออกทีวีก็ต่อได้ครับแล้วก็ทำ
อือฮึ
multi-room ได้ด้วยเช่นห้องนี้เปิดชุดหนึ่งจะสามารถเชื่อมกับอีกห้องหนึ่งได้เอาง่ายเหมือนห้องกินข้าวเปิดเพลงนี้เดินไปห้องรับแขกเปิดอีกเพลงหนึ่งเราสามารถเปิดพร้อมกันก็ได้หรือว่าจะเปิดคนละเพลงก็ได้เหมือนกันไม่แพงมากหมื่นต้นๆหาแค่ลำโพงเก่าๆก็ได้หรือลำโพงใหม่ก็ได้มาจับคู่กันก็สามารถทำเป็น
อือฮึ
multi-room ได้แล้วครับ
มีลูกค้าที่มาเล่าให้ฟังไหมครับว่าหลังจากเขาซื้อไปแล้วเขาประทับใจ
มีครับก็คือบางคนก็บอกว่าทำให้ลำโพงเก่าที่เขาไม่ได้ใช้แล้วที่เขารักทำให้คุณภาพทำให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งได้เขาบอกดีใจมากครับ
สมมุติคุณนุครับได้ขึ้น Time Machine กลับไปวันแรกที่เข้ามาเป็นผู้บริหารคุณนุอยากทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้บริษัทเติบโตมากกว่านี้ครับ
น่าจะแบบฝึกภาษาอังกฤษให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
อือหือ
เพราะว่าภาษาอังกฤษนี่จำเป็นมากในการติดต่อธุรกิจ partner ต่างๆครับในการสื่อสารภาษาอังกฤษนี่มันค่อนข้างจำเป็นในการติดต่อสื่อสารแล้วก็เปิดโลกแล้วหาความรู้ครับครับ
สมมติว่าอีก3ปีถึง 5ปีข้างหน้าเนี่ยครับคุณนุมอง
ครับ
Sound Republic ไว้เป็นยังไงบ้างครับ
บริษัทเรายังเล็กๆอยู่นะครับผมก็พยายามทำให้บริษัทเราเป็นที่รู้จักกับคนไทยแล้วก็คนต่างชาติมากยิ่งขึ้นนะครับก็อยากให้เวลาคนเขานึกถึงเรื่องเครื่องเสียงต่างๆนะครับก็จะอยากให้นึกถึงทางบริษัทของเราครับ
ครับถ้า SME อยากเริ่มธุรกิจในช่วงนี้ครับคุณนุมีคำแนะนำยังไงให้พวกเขาบ้างครับ
ผมว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้มีทั้งโอกาสและก็ความเสี่ยงก็ได้นะครับ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุค AI นะครับ ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ มีเครื่องมือต่างๆ มากมายที่สมัยก่อนไม่มี แต่ก็มากับพร้อมกับความเสี่ยงก็คือ ทั้งแบบสิ่งต่างๆ มันเปลี่ยนไปค่อนข้างไวนะครับ ทั้งการเมือง ทั้ง geopolitics ทั้งสภาพแวดล้อม ขึ้นอยู่กับว่าทาง SME จะสามารถหยิบจุดไหนไปใช้ครับ จะมองเห็นเป็นโอกาสก็ได้ หรือว่าเป็นความเสี่ยงก็ได้ครับ
สมมุติว่าใครสักคนในช่วงนี้ครับถ้าอยากลองเล่นเครื่องเสียงขึ้นมาคุณนุมีคำแนะนำว่ายังไงบ้างครับ
ทางเราก็มีทางผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะครับ ก็สามารถมาทดสอบทดลองฟังได้นะครับที่โชว์รูมของเราหรือไม่ก็ที่ทั้งตามห้างตามร้านค้าต่างๆ ทั่วประเทศนะครับผม